ความอดทนเป็นเครื่อง เผาผลาญบาป เป็นเครื่อง รองรับการกดดันได้สบายมากโยนไปว่าเพราะเขากดดัน จริงๆแล้วคุณยังฝึกตัวไม่พอต่างหากไปดูตัวเองให้ชัด ตกลงนะเขาอดทนคุณแล้วคุณอดทนเขากันแน่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับช่วงที่ 1 ซีรีส์คำครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของเราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวข้อคิดธรรมะดีๆค่ะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าบางครั้งชีวิตของเราค่ะ ต้องมาเจอแรงกดดันต่างๆมากมาย จนทำให้เราอยากหลีกหนี แต่ทุกปัญหานะคะมีคำตอบ ซึ่งวันนี้หลวงพ่อทัตตชีโว ท่านได้มาให้หลักคิดกับเรา ในการรับมือกับแรงกดดันแบบง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถรับมือได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามเรื่องราวธรรมะดีๆในหัวข้อ เคล็ดไม่ลับเมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดัน ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ไม่ว่าโดนแรงกดดันอะไรมา หัดอดอดทนทนซะมั่งสิทำเป็นเด็กงอแงไปได้คุณจำไว้ด้วยนะ ไอ้ที่ไม่ต้องอดทนมีอะไรมั่ง หมูน่ะ มันไม่ต้องอดทนกินแล้วมันก็นอน ความดีอะไรไม่เกิดมันไปได้อย่างเดียว ไปไหนล่ะ ก็ไปลงเชือดเท่านั้นน่ะ ส่วนเราเป็นคน มันเป็นเรื่องต้องอดและทน ความอดความทนเป็นคุณสมบัติของมนุษย์เพราะฉะนั้น เมื่อรักจะอยู่กันในโลกนี้คุณก็ต้องฝึกอดฝึกทน แล้วแรงกดดันอะไร มันก็กลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปโดยปริยาย เป็นพระก็ต้องอดทน ถ้าพระไม่ต้องอดทนคนคงบวชกันเต็มโลกไปแล้ว ก็หัดอดทนเหมือนพระเหมือนหลวงพ่อมั่งสิ ถ้าอย่างเงี้ย คุณก็อยู่สุขสบายเราไม่ใช่เด็กถ้าไม่อดทนเอาสบายสบายแล้วจะได้ดีได้ไปนิพพาน ถ้าอย่างนั้นได้ก็ป่านนี้หมูเต็มนิพพานแล้ว เพราะฉะนั้นคุณ อดทนไป แล้ววันหนึ่ง ที่คุณรู้สึกว่าแหมบีบคั้นเหลือเกินให้เราต้องทนอะไรกันอย่างนี้นะ อีกหน่อยเขาจะรักคุณ แล้วคุณจะขอบใจเขา ขอบใจนะ อัดมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ฉันนี่ โคตรอดทนได้เลยนั่นนะ มองเข้าไปในตัว หรือพูดอีกทีคือทำสมาธิเข้าไป ไอ้แรงกดดันอันนั้นน่ะมันเกิดจากอะไร เกิดจากเรา คุณภาพไม่ถึงกับงานที่เราทำ ก็ไปแก้ไข คุณภาพนะถึงแต่ว่าเขาไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเราเราก็หัดทำความเข้าใจเขาให้ได้ ว่าจริงๆเขาติดขัดในเรื่องอะไรเดี๋ยวก็รู้เรื่องกันจนได้เราก็รู้ไว้ด้วยกันละกัน คนที่มากดดันเรานะเขาจะต้องมีเครื่องคับแค้นใจประจำตัวเขาอยู่แล้วอย่างน้อย6เรื่อง เรื่องหนาวร้อนในตัวของเขานั่นแหละเขากำจัดทุกข์จากหนาวร้อนของเขายังไม่เป็น แม้ที่จะดูแลสุขภาพกำจัดทุกข์จากอึจากฉี่ของเขาก็ไม่เป็น คุณไปดูสิ เขากดดันเฉพาะคุณ หรือเขากดดันคนอื่นด้วย ถ้าเขากดดันคนอื่นด้วย เขามาจากโรค6ประจำกายนี้ เขาจึงได้กดดันอาละวาดกันกับทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าทุกคนเขาดี มาเลือกกดดันเฉพาะคุณ คุณรีบไปดูตัวเองใหม่ว่าคุณมีข้อบกพร่องอะไรแนะให้ก็ได้ ถ้าเขากดดันเฉพาะคุณ บอกได้เลยคุณสะอาดไม่พอ ระเบียบไม่พอ สุภาพไม่พอ ตรงเวลาไม่พอ สำคัญที่สุด คุณสมาธิใช้ไม่ได้ ตกลงนะเขาอดทนคุณแล้วคุณอดทนเขากันแน่ แล้วจุดที่จะแก้ไขเหรอ ก็งานที่คุณทำนั่นแหละ ว่าหนึ่งสะอาดพอไหม สองระเบียบพอไหม สาม สุภาพพอไหม สี่ตรงเวลาพอไหม ห้าคุณนิ่งพอไหม หรือมีสมาธิในงานพอไหมถ้าพอเขาคงไม่ลุยคุณคนเดียวหรอก นี่เขาลุยคุณคนเดียวแสดงว่ามันมาอยู่ที่ตรงคุณนี่แหละที่จะต้องแก้ไขเนอะเขาคงคิดในใจนะทำไมเนี่ยเขาต้องมาอดทนกับคุณด้วยเนี่ย ทำไมไม่จัดการคุณให้มันจบจบไป ระวังจะเจอตรงนี้มากกว่า ฝากเป็นข้อคิดว่าใครอดทนใครกันแน่ ใครกดดันใครกันแน่ ไปคิดให้ดี
ขันติ ความอดทน เป็นคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยให้เราผ่านแรงกดดันต่างๆในชีวิต ความอดทนเป็นเหมือนเกราะป้องกันใจ เมื่อเผชิญแรงกดดัน สิ่งแรกที่ควรทำคือย้อนมองตนเองว่างานหรือพฤติกรรมของเราเหมาะสมหรือยัง งานของเรามีความสะอาด ระเบียบ สุภาพ และตรงเวลาหรือไม่ เรามีสมาธิและความนิ่งพอที่จะทำงานได้ดีหรือยัง ถ้ายังขาดสิ่งใดให้รีบพัฒนาตนเอง เพราะแรงกดดันบางครั้งอาจเกิดจากคุณภาพงานที่ยังไม่ถึงมาตรฐาน แต่หากปัญหามาจากปัจจัยภายนอก เช่น ความไม่เข้าใจของผู้อื่น ให้ฝึกทำความเข้าใจเขา และรับมือด้วยความสงบ นอกจากนี้ เมื่อรู้สึกกดดันจนอยากหลีกหนี ให้มองว่าแรงกดดันนั้นคือโอกาสในการฝึกตนเอง ความอดทนในวันนี้จะสร้างทั้งความสำเร็จและความมั่นคงในอนาคต แรงกดดันจึงไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่เป็นบททดสอบที่ช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น สำหรับหัวข้อธรรมะเรื่องเคล็ดไม่ลับเมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดัน ที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้มาให้หลักคิดกับเราในการรับมือกับแรงกดดัน หลักสำคัญเลยนะคะก็คือความอดทนค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคได้ ด้วยการมีสติค่ะ นอกจากนี้นะคะ การมองย้อนกลับมาที่ตัวเองในการปรับปรุงงานในเรื่องของความสะอาด ความเป็นระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิค่ะ จะช่วยให้เรามีสติสามารถแก้ปัญหาและสถานการณ์ต่างๆได้อย่างแน่นอนค่ะ และจำไว้เลยนะคะว่าแรงกดดันค่ะ คือบททดสอบที่จะทำให้เราเติบโต ขอเพียงเราอดทนและมุ่งมั่น รับรองเราจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์ค่ะ บุคคลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อท่านนี้นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ธรรมะที่ได้จากความเป็นต้นแบบของท่าน ที่หลวงพ่อค่ะ ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ด้วยความจริงจัง จริงใจ และจริงแสนจริง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ปัจจุบันค่ะก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยค่ะในการที่จะ ทำเรื่องเกี่ยวกับสติสมาธิให้เข้าถึงกับคนรุ่นใหม่หรือว่าคนใหม่ๆที่ยังไม่ได้สนใจในพระพุทธศาสนาค่ะโดยเอาความรู้ด้านประสาทวิทยาจิตวิทยาเนี่ยมาเป็นพื้นฐานเพราะว่าความรู้เหล่านี้ในปัจจุบันค่ะเขาก็จะโยงกลับมาที่สติสมาธิหมดเลยค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเหมือนวิทยากรเนาะที่เราก็ไปอบรมน้องๆไปให้ความรู้ไปสร้างแรงบันดาลใจค่ะหลักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสติสมาธิแล้วก็การเข้าใจเรื่องของ UG5 ค่ะคือต้องบอกว่าเราเนี่ยมารู้จักหลวงพ่อทัตตชีโวครั้งแรกก็คือ ผ่านหนังสือค่ะชื่อหนังสือเข้าไปอยู่ในใจจำได้เลยเป็นหนังสือเล่มแรกที่ได้อ่านหลังจากเราจบจากค่ายสมาธิ7วันพอเราได้อ่านหนังสือของหลวงพ่อทัตตะเนี่ยเราก็เข้าใจมากขึ้นเลยว่าโอ้สัมมาทิฏฐิเนี่ยมี10ข้อนะเรามีมากมีน้อยยังไงชีวิตเราเป็นยังไงจากนั้นก็รู้สึกทึ่งในคำสอนของหลวงพ่อที่ท่านขยายความเรื่องพระพุทธศาสนากับโลกปัจจุบันกับชีวิตปัจจุบันเนี่ยได้ชัดเจนมากพอมาเจอคำสอนหลวงพ่อก็รู้สึกกระจ่างแล้วก็รู้สึกว่ามันเอามาใช้ได้จริงจากนั้นก็มีสิ่งที่มาพลิกชีวิตอีกจุดหนึ่งมากๆก็คือเรื่อง UG5 ตอนที่หลวงพ่อท่านเริ่มสอน UG5 ใหม่ๆอะค่ะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้าใจแล้วโดยพื้นฐานตัวเองจริงๆเนี่ยก็ ไม่ได้มีทัศนคติที่ดีกับเรื่องเหล่านี้เท่าไหร่เพราะว่าเราใช้ชีวิตมาโดยที่ไม่ได้มีเรื่องเหล่านี้มากต้องบอกว่าหลวงพ่อทัตตชีโวเนี่ยเราได้เห็นท่านทำเรื่อง UG5 ตั้งแต่เริ่มต้นช่วงที่เริ่มใหม่ๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยก็ค่อยๆมาเปลี่ยนความคิดเราเปลี่ยนทัศนคติเราว่าสะอาดระเบียบ หรือว่าความตรงเวลา การมีสมาธิเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อชีวิตเราจริงๆแล้วเราก็มาฝึกฝนตัวเองอะค่ะพอฝึกฝนตัวเองปุ๊บเราก็เห็นผลการเปลี่ยนแปลงว่าจากที่เราเนี่ยเคยติดลบเรื่องนี้จนมาพัฒนาเรื่องนี้ให้ดีขึ้นชีวิตของเรามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงตรงนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเวลาที่เราจะไปถ่ายทอดเนี่ยเราก็จะเอาไปถ่ายทอดกับกลุ่มคนที่ยังไม่เคยเชื่อว่า UG5 หรือว่าความสะอาดระเบียบเนี่ยมันดีต่อชีวิตนะ เราก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเราอยากถ่ายทอดเรื่องนี้ว่าเราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติแล้วชีวิตเราเปลี่ยนไปจากเรื่องเหล่านี้ยังไง ก็จะมีไปกลุ่มน้องๆที่มาเข้าค่ายแล้วก็พอเริ่มมาทำช่องของตัวเองค่ะเราก็พยายามเอาเรื่องนี้เข้ามาถ่ายทอดเพื่อให้คนเนี่ยได้สัมผัสกับเรื่องนี้จริงๆในแง่ของการถ่ายทอดของหลวงพ่อทัตตะต้องบอกว่าสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยคือหนึ่งคือเรื่องของความเป็นตัวตนของท่านคือท่านเนี่ยเป็น นักสร้างบารมีที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันที่ทำให้เราได้เห็นจริงๆว่าโอ้คนที่สร้างบารมีแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ยมีจริงๆนะท่านจริงจังจริงใจจริงแสนจริงขณะเดียวกันนะคะท่านก็เป็นบุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ที่มีความเมตตาอย่างสูงในส่วนตัวเนี่ยจะมองว่าคนที่จริงจัง หลายๆคนก็มักจะอาจจะเมตตาน้อยหน่อยหรือว่าคนที่ออกมาสายเมตตาเยอะๆก็จะจริงจังน้อยหน่อยแต่ตัวท่านเองเนี่ยเรียกว่าครบบริบูรณ์ในทั้งสองด้านคือเราได้เห็นเลยว่าโหหลวงพ่อท่านเข้าใจโลกเข้าใจมนุษย์แล้วพยายามหยิบยกคำสอนพัฒนาการสอนของท่านเนี่ยให้เข้าถึงผู้คนแต่ละยุคแต่ละสมัยมากขึ้นทำเรื่องที่ยากให้ง่ายจากง่ายอยู่แล้วเนี่ยให้ง่ายมากๆเราก็เลือกหยิบคัดสรรประเด็นที่มันเข้ากับผู้คนในปัจจุบันเวลาเราไปได้ฟังธรรมะหลวงพ่อทัตตะค่ะก็จะกลายเป็นเหมือน วัตถุดิบชั้นดีเลยในการเอามาฝึกฝนตัวเองด้วยแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเอาไปถ่ายทอดไปทำความเข้าใจกับน้องๆคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นในความรู้สึกของตัวเองคือหลวงพ่อท่านเป็นคนที่ทันสมัยมากในเรื่องของการที่จะนำหลักธรรมเนี่ยปรับให้เข้ากับคนแต่ละยุคแต่ละสมัยหรือว่าแต่ละกลุ่มคนซึ่งเราจะเห็นเลยว่าเวลาใครเข้าไปกราบหลวงพ่อเนี่ยท่านจะฟังท่านจะตั้งใจฟังมากๆว่า กลุ่มนี้เอาไปใช้แล้วเป็นยังไงเกิดผลยังไงฟังทั้งบวกและลบสุดท้ายท่านก็มาปรับวิธีการสอนของท่านให้ smooth ยิ่งขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นไอดอลของเราเลยค่ะ
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณศศิวิมลควรหัตถ์ศูนย์ส่งเสริมเครือข่ายเยาวชนอาสาสมัครสำนักศรัทธาภิบาลค่ะ ที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ธรรมะ และแรงบันดาลใจที่ได้จากหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นคำสอนทางธรรมอย่างเดียวนะคะ แต่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ซึ่งคุณศศิวิมลก็ได้นำหลัก UG5 ความดีสากล ในเรื่องของความสะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลาสมาธิ เปลี่ยนมุมมองที่คิดลบ สู่ความสำเร็จ หลักนี้นะคะที่ทำให้เราเห็นว่าธรรมะค่ะ ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต และพัฒนาจิตใจและความคิดของเราได้ค่ะ และก็ยังมาแชร์ประสบการณ์ความประทับใจที่มีต่อหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ที่ท่านนะคะเป็นคนจริงแสนจริง จริงจังจริงใจและมีความเมตตาค่ะ พร้อมทั้งมีความสามารถในการปรับคำสอนนะคะ ให้เข้ากับยุคสมัย ทำเรื่องยากให้เข้าใจง่าย ทำธรรมะนะคะให้เข้าถึงง่ายกับทุกกลุ่มคนค่ะ ซึ่งคุณศศิวิมลนะคะก็ได้นำหลักการเหล่านี้นะคะ มาถ่ายทอดผ่านสื่อออนไลน์ ให้บุคคลรุ่นใหม่นะคะ ให้เข้าถึงสติและสมาธิ และเห็นความสำคัญของสิ่งนี้มากขึ้นค่ะ ในครั้งหน้านะคะ เรายังคงอยู่กับคุณศศิวิมลควรหัตถ์กันต่อนะคะ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ธรรมะที่ได้จากหลวงพ่อทัตตชีโว เรื่องราวจะเข้มข้นมากแค่ไหน ห้ามพลาดนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะสำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ